ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลลับแลนายแพทย์เกษมตั้งเกษมสำราญ สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เจ้าหน้าที่และบุคลากรสายสนับสนุน เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรก ให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการด่านหน้าทางการแพทย์ในวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์และโรงพยาบาลชุมชนรวม แปดร้อยเก้าสิบเก้า คน และเข็มที่สองอีกจำนวน สองพันแปดร้อยสามสิบ คน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายน ทำการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และอาสาสมัครสาธารณสุข รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันแปดร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละหกสิบเอ็ด โดยมี แปด ขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานและมีความปลอดภัย เพื่อพัฒนาระบบการฉีด และนำร่องให้เป็นตัวอย่างแก่โรงพยาบาลชุมชนในอำเภอต่างๆ ที่เข้าร่วมศึกษารูปแบบในวันนี้ และจะดำเนินการฉีดแก่บุคลากร และอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่หลังจากนี้เป็นต้นไป และจะมีการจัดสรรเพิ่มเติมอีกครั้งในเดือนมิถุนายน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับประชาชนเป้าหมายทุกคนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์